แม่พอมีแดด ดูซิดูซิ ออกมาเดินเพ่นพ่านเต็มเลย โอ้ พอมีแดดเขาก็เดินกันเนาะ เดินชมแดดเข้าในเมืองอะไรต่างๆนานา มาแวะเมอร์คิงอีกแล้ว สาไม่กินนะคะ มีแต่แฟนกิน เขาจะชอบกินอาหารที่มันทำให้อ้วนน่ะ เออ บางทีก็กินพิซซ่า กินแฮมเบอร์เกอร์ กินอะไรที่มันแบบ ทำให้มันสะสมไขมันอ่ะ สาไม่ไม่ไม่กิน สาบอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำต้มยำอ่ะว่ามาแล้วเว้ยไม่ซื้อเว้ย คนเยอะเว้ย <laughs> เปลี่ยนมาสั่งทาง
Hallo, Ihre Bestellung bitte.
ดูสิซื้ออะไรมากวนใจอะ มา วางลงนี่ มีอะไรขนมปังมีกล้วยอะ อะไรโอ้ นี่แหละของโปรดนะคะ อะไรอีก ไปตั้งนานได้มาแค่เนี้ย ไปซื้อน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็ ซื้อกล้วยอะโวคาโด ขนมปังนะคะ นี่ เรามาดูการเปลี่ยนท่านอนของ น้องเลย่านะคะ นี่กลางวันก็นอนนะคะ แอบถ่ายรูปแล้ว ยังไงคะ เปลี่ยนท่านอนอีกแล้ว นอนเกาะขาไม่ให้ไปไหนเลยใช่ไหมนี่ โอ้เนาะ อัปเดตดอกกล้วยไม้นะคะ อันนี้บานสี่ดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกตูมอยู่เนาะ สวยค่ะสีนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะคะ แต่ตรงกลางจะสี บานเย็นนะคะ นี่ก็เป็นสีขาวอมสีม่วงนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นนี่ค่ะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ สวยมากเลย ขาวอมม่วงเนาะ สีนี้ อันนี้ก็เป็นช่ออย่างนี้สวยค่ะ อันนี้จะเป็นช่ออย่างนี้นะคะ อันนี้ออกรอบที่สามแล้วเนาะ นี่ อันนี้ก็ลาย ลายแบบนี้ก็สวยค่ะ บรรยากาศมืดครึ้ม สี แน่นอนเพิ่งตื่นละค่ะ ฝนตกทั้งวันก็นอนทั้งวันนะคะ เออเล็งด้วยสายตานะคะ Good night อาบนี่นี่อาบน้ำตื่นนอนก็อาบน้ำนะคะ นี่ค่ะ Oh my god สะอาดแล้วค่ะ